สวัสดีครับ วันนี้เรามาลอกลายทองแดงนะครับ แผ่นปริ้นแผ่นวงจรนะครับ อันแรกเรามีแบบนะครับ ซึ่งปริ้นจากกระดาษโฟโต้นะครับ แล้วก็มีของแผ่นปริ้นนะครับ ตามขนาดที่ต้องการ และที่สำคัญนะครับ น้ำยาล้างเล็บนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความสะอาดก่อนแล้วกันนะครับก็หยอดน้ำยาไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถูๆเพื่อกำจัดคราบสิ่งสกปรกออกไปนะครับ เพื่อให้ แบบที่เราปริ้นกระดาษโฟโต้มาเนี่ย ติดกับแบบนะครับ แล้วเราก็เหยาะน้ำยาให้ทั่วเลยนะครับ ก่อนที่จะเอากระดาษที่เราปริ้นมาเนี่ยแปะทาบทับลงไปนะครับ ก็แปะทับลงไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ รีดให้กระดาษกับแผ่นปริ้นเนี่ยติดกันนะครับ ในส่วนของน้ำยาเนี่ยฮะถ้าตรงไหนไม่ทั่วนะครับ น้ำยาล้างเล็บไม่ทั่วเนี่ยเราก็เหยาะลงไปนะครับ ให้ทั่วให้ชุ่มฉ่ำไปทั้งแผ่นเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ กดนะครับ กดหรือรีดนะครับ รีดให้แผ่นกระดาษเนี่ยชิดติดกับ จะไปติดที่แผ่นปริ้นทิ้งไว้ 10 นาทีนะให้แห้ง หลังจากนั้นก็เอามาแช่น้ำนะครับ เพื่อให้กระดาษมันยุ่ยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ ลอก ถูนะฮะ ถูออก ให้กระดาษเนี่ยออกจากแผ่นปริ้นได้ง่ายๆนะครับ เหลือไว้กับไอ้สีดำๆเป็นหมึกดำๆที่ติดกับแผ่นปริ้นนะครับ เราถูไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะได้แผ่น ปริ้นที่ปราศจากกระดาษนะครับ ไม่มีกระดาษติดอยู่นะครับ เราก็ใช้แปรงถูทำความสะอาด เล็กน้อยเพื่อให้สะอาด แล้วก็มาเช็คนะครับ สภาพของแผ่นปริ้นนะครับหมึกกับแผ่นปริ้นนะครับ ตรงไหนที่ หมึกเนี่ยหลุดออกไปเนี่ย เดี๋ยวเรามาซ่อมกันนะครับ โดยการซ่อมเนี่ยเราจะใช้ปากกาที่เราใช้เขียนแผ่นซีดีนะครับ ที่เราหาซื้อตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ เป็นปากกาโพลีแนนนะครับ ที่เขียนแล้วหมึกจะไม่ลบออกนะครับ ลบออกไม่ได้นะครับ อันนี้ครับลักษณะปากกาที่เราใช้เขียนแผ่นซีดีนะครับ น้ำยาสกัดแผ่นปริ้นเนี่ยนะฮะเราก็ซื้อมานะครับ โดยใช้อัตราส่วนนะครับ ตรงนี้1:5นะครับ ในที่นี้เราใส่น้ำเปล่าไป10ส่วนต่อน้ำยา2ส่วนนะครับ ก็เวลาตวงเราก็ใช้ฝาตวงนะฮะ เราก็จะเทน้ำยาเนี่ยไป2ฝานะครับ เมื่อกี้ใส่น้ำเปล่าไป10ฝานะครับ แล้วเขย่าให้น้ำยาเนี่ยเข้ากับน้ำนะครับ ก่อนหลังจากนั้นเราก็เอาแผ่นปริ้นเนี่ยเอาลงไปแช่ แล้วก็เขย่านะครับ เขย่าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ประมาณนานพอสมควรนะครับ จนหมึก เนี่ย จนทองแดงนะครับ ที่ติดอยู่ในแผ่นเนี่ยมันหลุดร่องออกไปนะครับ เหลือตัวที่เป็นหมึกสีดำๆนะฮะอย่างนี้นะฮะ นะครับ เราก็เอามาเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้น เดี๋ยวเราออกมาเอาหมึกออกก็ใช้น้ำยาตัวเดิมนะครับ น้ำยาล้างเล็บเนี่ยแหละฮะ เราก็จะโลมให้ทั่วเลยนะครับ ทั่วแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็หา ตัวทิชชู่หรือแปรงนะครับ มาขัดนะครับ ตัว หมึกที่ติดกับแผ่นปริ้นเนี่ยออกนะครับ แล้วก็เอาหมึกเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับ ให้มันขาวสะอาดให้เห็นทองแดงชัดเจนเลยนะครับ ก็ขัดอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะออกยากสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ขัดทำความสะอาดไปนะครับ ถูถูถูขัดขัดนะครับ น้ำยาแห้งก็เติมน้ำยาเข้าไปอีกนะครับ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ได้แผ่นปริ้นที่มีแผ่นทองแดงตามลวดลายวงจรของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยกันนะครับ